สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุสมีนีลาเตนักวิชาการแรงงาน รับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 21-25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส โดยนางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจดังนี้ค่ะ วันจันทร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส จัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดนราธิวาส ครั้งที่ 1/2565 โดยมีนายบุญภาครักนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานค่ะ และนายพงศักดิ์แสงสุวรรณนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการบัณฑิตแรงงานจังหวัดนราธิวาสประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ วันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ นางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดครั้งที่ 2/2565 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานค่ะ ในช่วงบ่ายนางรัชนีเวชจิตสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสและนางสาวนิชารัตน์สวัสดิ์มงคลนักวิชาการแรงงานเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนราธิวาสครั้งที่ 2/2565 โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานค่ะ และนางสาวแช่มชื่นหนอแดงนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษนายพงศักดิ์แสงสุวรรณนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าตรวจสอบสถานประกอบการประเภทธุรกิจประกันวินาศภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ วันพุธที่ 23 กุมภาพันธ์นางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาแรงงานและประสานงานการฝึกอาชีพจังหวัดครั้งที่ 1/2565 โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานค่ะ ในช่วงบ่ายนางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนโดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 24 กุมภาพันธ์นางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกอาสาสมัครแรงงานดีเด่นและบัณฑิตแรงงานดีเด่นจังหวัดนราธิวาสประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โดยมีนายอัชวินปุจฉาการแรงงานจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานค่ะ วันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์นางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาสประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 โดยมีนายอัชวิน ปุจฉาการ แรงงานจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานค่ะ ในเวลาเดียวกันนายพงศักดิ์แสงสุวรรณนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมการปฏิบัติงานของศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกประจำเดือนกุมภาพันธ์ ครั้งที่ 10/2565 ค่ะ ด้านการพัฒนาบุคลากรและการเข้าอบรมสัมมนาเพื่อนำมาพัฒนาการให้บริการแก่นายจ้างและลูกจ้างในจังหวัดนราธิวาสให้ได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมาย นางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสดำเนินการจัดอบรมโครงการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานแบบยืดหยุ่นและกิจกรรมส่งเสริมให้มีการจัดสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานหญิงในสถานประกอบกิจการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ค่ะ นายพงศักดิ์แสงสุวรรณและนายซอฟวันอาเวนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าร่วมสัมมนาออนไลน์ระหว่างประเทศให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่กลุ่มเปราะบางในภูมิประเทศอาเซียนโดยมีนายวิศิษฐ์ วิศิษฏ์สระอาจปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานค่ะ นางสาวแช่มชื่นหนอแดงเข้าร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการโอกาสศักยภาพและความท้าทายของจังหวัดชายแดนภาคใต้และของประเทศไทยภายหลังรัฐบาลเปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียโดยสมบูรณ์โดยมีนายอนุชานาคาศัยเป็นประธานค่ะ นายซอฟวันอาเวนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าร่วมการอบรมพนักงานตรวจแรงงานตามแนวทางปฏิบัติการตรวจแรงงานฉบับปรับปรุงที่คำนึงถึงแรงงานข้ามชาติหญิงลูกจ้างทำงานที่บ้านแรงงานบังคับรวมไปถึงความรุนแรงและการคุกคามค่ะ นายพงศักดิ์แสงสุวรรณนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าร่วมโครงการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดนราธิวาสประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 โดยมีนางสาวคอซีมะฮาอีอารุณพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนราธิวาสเป็นประธานค่ะ นางทัศนีเยะเจ้าหน้าที่ธุรการและนางสาวสิริพรพรหมแก้วเจ้าพนักงานการเงินและการบัญชีชำนาญงานเข้าร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้านการเงินการคลังและการพัสดุของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานรุ่นที่ 3ต่อไปเป็นการรายงานผลการแจ้งเรือเข้าออกโดยนางสาวนูรอาซิกีนเมรอเจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาเมียนมาค่ะ
เยตะตะปะตุยนราธิวาสขยายลีเซเลวินเลช่วยอายินอายุตัวหมาเลวินนเสคเนซีสุสุเปาเลตาชิเซชาวยอเลช่วยนเสชาซีสุสุเปาเลตาชิเซตงยออลงหมาไทลูมิวเมียพิตีซีเสเชียยะอุปดีนิมงีตอมีติอเจ้าอายามะลิโลตาเมียมะไตจ้าปิโยซูเชมชีปา
จบการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ